เช่นเดียวกับฉันที่ตายไปในแม่น้ำแซน ตอนนี้เรากำลังอาศัยอยู่ในยุคที่เต็มไปด้วยความรู้สึกเอ่อล้น ต้องต่อสู้กับความรู้สึกที่คล้ายคลื่นลูกใหญ่ตามแต่ละสถานการณ์ ทั้งยังต้องเผชิญหน้าโดยไม่มีกุญแจแก้ไขปัญหาที่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคระบาด ภาวะเศรษฐกิจถดถอย อัตราการเกิดต่ำ สังคมผู้สูงอายุ และปัญหาสิ่งแวดล้อม สถานการณ์ในยุคนี้แทรกซึมเข้าไปในส่วนลึกของจิตใจแต่ละคน จนเป็นบ่อเกิดทัศนคติของชีวิตที่ตึงเครียดและมีอคติ หลายคนสูญเสียเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ เหลือเพียงแค่ประคองชีวิตไปให้ได้ในแต่ละวัน แต่อย่างน้อยก็ยังถือเป็นเรื่องดี เพราะบางคนก็พยายามปลิดชีวิตตนเอง ราวกับจะต่อต้านยุคแห่งความรู้สึกท่วมท้นนี้ ทุกครั้งที่ได้รับรู้เรื่องแบบนี้ ฉันจะตกอยู่ในความเจ็บปวดลึกซึ้งในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน การดำรงชีวิตอาจฟังเป็นเรื่องที่เรียบง่าย แต่มันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง การเกิดขึ้นมาบนโลกแล้วต้องปฏิบัติตนเพื่อความอยู่รอด คือการรักษาศักดิ์ศรีในฐานะมนุษย์ เพราะนั่นคือการแสดงออกถึงความตั้งใจว่าจะไม่ล้มเลิกกับชีวิตที่ได้รับมา และยังเป็นการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในหน้าที่และความรับผิดชอบในฐานะมนุษยชาติคนหนึ่งอีกด้วย ความทุกข์ระทมส่วนใหญ่ที่เราเผชิญนี้ขึ้นอยู่กับวิธีที่เรามองปัญหา ดังนั้นสิ่งที่ฉันอยากบอกคือ ปัญหาไม่ได้ทำให้เราตกอยู่ในความทุกข์ แต่ทัศนคติที่เรามองปัญหาต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญ หากเราต้องการให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นในอนาคต เราต้องใช้ชีวิตเพื่ออยู่รอดอย่างไม่หยุดยั้ง หัวใจที่เชื่อว่าชีวิตของตัวเองมีค่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการบรรลุสิ่งที่หัวใจต้องการ หนึ่งความกังวลที่ฉันได้ฟังบ่อยๆ ในช่วงนี้คือเรื่องที่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า โรคระบาดที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดและไม่สามารถคาดเดาได้ ก่อให้เกิดปัญหาตามมามากมาย การตกงาน การปิดกิจการ และการเพิ่มขึ้นของหนี้สินทั่วโลก ทำให้ความกังวลเกี่ยวกับอนาคตเพิ่มขึ้น คงไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าการมีชีวิตแบบไม่คาดหวังในวันพรุ่งนี้อีกแล้ว ฉันรู้สึกไม่ดีเมื่อเห็นคนตกงาน ธุรกิจล้มละลาย เป็นโรคซึมเศร้า หรือมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่อนาคตมืดมนเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยาวนาน เพราะฉันเองก็เคยผ่านความอึดอัดและความยากลำบากทำนองนั้นมาแล้ว แต่ความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะมีชีวิตอีกครั้ง คือสิ่งที่กระตุ้นฉันอย่างมาก ครั้งหนึ่ง ฉันได้รับคำถามนี้จากชายหนุ่มคนหนึ่ง ผมรู้สึกเหมือนตัวเล็กลงครับ ถ้าคุณเป็นผม คุณจะเริ่มทำอะไรก่อนครับ ชายหนุ่มคนนี้ปรารถนาโลกกว้างตั้งแต่ยังเด็ก เขามองการไกลถึงขนาดที่อยากเดินทางออกไปท่องโลกเท่าที่ต้องการ และสุดท้ายเขาก็มาเป็นนักเดินเรือ ได้ท่องผืนทะเลและมุมานะเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ชายหนุ่มคนนี้กลับรู้สึกว่าตัวเองพลาดสิ่งสำคัญไป เขาเหม่อมองทะเลทุกวัน แล้วถามตัวเองว่าสิ่งสำคัญในชีวิตคืออะไร จากนั้นเขาก็เลิกเป็นนักเดินเรือเพื่อตามหาสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ทุกอย่างไม่ราบรื่นตามที่เขาคาดหวังไว้ ชายหนุ่มพยายามทุกวิถีทางเพื่อเป้าหมาย แต่ไม่มีอะไรเป็นไปดังที่ต้องการ เขาจึงรู้สึกราวกับอนาคตที่สดใสพังทลายลงสู่พื้นดิน เขาเดินทางกลับประเทศเกาหลีใต้ด้วยความเสียดายใหญ่หลวง และความกังวลเกี่ยวกับอนาคต แต่ปัญหาที่แท้จริงคือเรื่องหลังจากนี้ เพราะเขาเริ่มเอาตัวเองที่ตกอยู่ในสถานการณ์ถดถอยไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ฉันเห็นใจเขาเพราะเข้าใจความรู้สึกนั้นเป็นอย่างดี ฉันเองก็ไม่อยากรู้สึกเหมือนตัวเล็กลง เพราะชีวิตกำลังตกต่ำลงเรื่อยๆ และไม่อยากใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน เนื่องจากความคิดที่เข้ามารบกวนตัวเองไม่หยุดหย่อน ฉันรู้ดีว่าความรู้สึกเสียใจในสิ่งที่ตัวเองเลือก และการเอาแต่พยายามที่จะเรียกเกียรติยศในอดีตกลับคืนมานั้นเป็นอย่างไร ชีวิตของเราต้องเจอกับความยากลำบากนับไม่ถ้วนตามเวลาที่ผันผ่าน ชายหนุ่มคนนี้เล่าให้ฉันฟังเกี่ยวกับความยากลำบากที่ตัวเองกำลังเผชิญ แต่ความจริงแล้วชีวิตที่ผ่านมาก็มีความยากลำบากอื่นๆ และชีวิตในวันข้างหน้าก็คงจะมีความยากลำบากอีกมากมายรออยู่เช่นกัน ทว่าเรามีความสามารถในการรับมือกับสิ่งที่ชื่อว่าความทุกข์ ความเจ็บปวด และความอาภัพที่เข้ามาแล้วก็หายไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่แล้ว ดังนั้นยิ่งเราตกอยู่ในสภาพนั้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องจินตนาการถึงสภาวะในอุดมคติที่ปรารถนาและก้าวต่อไปให้ได้ แล้วในที่สุดความยากลำบากนั้นก็จะจากไปเอง หนึ่งสิ่งที่ถือว่าโชคดี คือฉันไม่ได้เป็นคนเดียวที่ลำบาก ตอนที่ได้ฟังเรื่องเล่าของชายหนุ่มคนนั้น ฉันอยู่ในอเมริกาใต้ และสถานการณ์ของที่นั่นเลวร้ายกว่าที่เกาหลีใต้มาก การว่างงาน เหตุจราจล ตลอดจนชิงทรัพย์ ทำให้สายตาของประชาชนที่นั่นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ฉันอยู่ในบรรยากาศที่ผู้คนไม่ไว้ใจกัน และมิตรในวันนี้อาจเป็นศัตรูในวันหน้าก็ได้ ฉันตกที่นั่งลำบากจริงๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วยังมีอีกหลายคนที่สถานการณ์เลวร้ายยิ่งกว่า ที่ฉันพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าให้คุณรู้สึกขอบคุณและพึงพอใจในตนเอง เพราะมีคนที่แย่กว่าคุณอยู่อีกมาก แต่สิ่งที่ฉันต้องการบอกคือ เราต้องไม่คิดเป็นอันขาดว่าชีวิตของตัวเองไร้ค่า เพราะไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์โหดร้ายเพียงใด คนที่เชื่อในคุณค่าของตัวเองและก้าวเดินต่อไปเท่านั้น จึงจะเป็นคนที่ไปถึงจุดหมาย การให้ความสำคัญและความหมายของชีวิตโดยรวมจะทำให้เราเห็นค่าของชีวิต เราต้องได้พลังในการมีชีวิตด้วยการคิดแบบ Well Thinking ซึ่งคอยย้ำเตือนเหตุผลในการใช้ชีวิตให้เรามาอย่างต่อเนื่อง ฉันขอเสนอแนะรายการเป้าหมายของชีวิตสำหรับแต่ละช่วงอายุดังนี้ วัตถุประสงค์ของชีวิตตามช่วงอายุ วัยเลขหนึ่ง เรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเองด้วยการเรียนรู้ชีวิตจากการศึกษาในโรงเรียน วัยเลขสอง ประกอบอาชีพจนเป็นอิสระทางการเงิน ท้าทายสิ่งต่างๆ และสั่งสมประสบการณ์ให้หลากหลาย วัยเลขสาม เรียนรู้จากบุคคลต้นแบบในสายอาชีพ หรือจาก mentor เพื่อขึ้นเป็นที่สุดในสายงานที่ตัวเองยึดเป็นอาชีพ นี่คือการเตรียมความพร้อมเพื่อการใช้ชีวิตอย่างมั่นคง วัยเลขสี่ ต้องอยู่ในขั้นสูงสุดของสายอาชีพ และหาเงินที่พอใช้ไปตลอดชีพ วัยเลขห้าเป็นต้นไป ต้องมีจิตอาสา นี่คือช่วงเวลาที่จะคืนความรู้และเคล็ดลับที่ได้รับมาให้กับโลกอีกครั้ง ในระหว่างกระบวนการทำให้ชีวิตของตัวเองสมบูรณ์ เราทุกคนควรมีบทบาทเป็นสะพานเชื่อมชีวิตของคนอื่นด้วย กล่าวคือ เราไม่ควรก้าวไปข้างหน้าเพียงลำพัง แต่ควรมองเห็นคนที่ถูกปิดกั้นด้วยกำแพงแห่งชีวิต แล้วร่วมคิด รอ และเสียสละตนเพื่อคนเหล่านั้น สำหรับฉันแล้ว กระบวนการมอบองค์ความรู้ที่ฉันมีคืนสู่โลกอีกครั้ง คือสิ่งที่สำคัญที่สุด การที่ฉันเขียนหนังสือเล่มนี้ในตอนนี้ ก็มาจากเหตุผลนี้เช่นกัน แม้ว่าเราจะมีชีวิตที่สุขสบายแล้ว แต่หากไม่พยายามทำอะไรเลย ชีวิตก็อาจพังทลายลงได้ในชั่วพริบตา ด้วยเหตุนี้ สิ่งที่สำคัญกว่าการบรรลุเป้าหมาย จึงเป็นพลังในการเอาชนะความยากลำบาก หากต้องการก้าวข้ามความยากลำบาก เราต้องรู้เหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่อย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณต้องเชื่อมั่นว่า คุณคือคนที่ไม่เป็นสองรองใคร และทำอะไรก็ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด หากต้องการสิ่งที่ปรารถนา ก่อนอื่นจงให้คุณค่ากับตนเอง เพราะเมื่อคุณไม่เห็นค่าของชีวิต เวลานั้นคุณจะไม่เหลือชีวิต เช่นเดียวกับฉันที่ตายไปในแม่น้ำแซน